14 15 16แล้ววงกลม
น้องอลัน
เร็วหน่อย
ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะตั้งแต่มีโควิดก็เลยให้ออกจากโรงเรียนมาแล้วเราก็
ต่อหน้าต่อไป คุณเขาให้ทำอะไรคะ
มาสอนเองแล้วก็เรียนพิเศษบ้างเพื่อ
อลันอลันลากเส้นเส้นต่อเร็วๆแล้วก็นับด้วยครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เสริมทักษะ เตรียมความพร้อมที่จะสอบเข้าป.1 ในปีนี้นะคะ ทุกวันก็
ไม่มีสมาธ
จะมีเรียนพิเศษ แล้วก็มีทำแบบฝึกหัดฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะ
ิ เสียงตา ร้องดัง
แล้วน้องอลันก็จะวาดรูป
แว
ชอบวาดรูปมาก วันนี้เราก็ มานั่งทำการ์ดวันเกิดให้เพื่อนของมามีนะคะ
ดีแบบ ถูกต้องตัวไหม
R แล้วก็ T
ที่
T แล้วก็ H
ที่ต้อง
น้องอลันก็มีความตั้งใจ
หา
แล้วก็ H
มากเลยนะคะ ที่อยากจะเขียนเป็น
H โอ้ H แล้วเหรอ
ตอนนี้ก็ยังสะกดคำไม่เป็น
H แล้วก็ D
คุณแม่ก็จะสั่ง
D เขียนให้พอนะกระดาษจะหมดแล้ว D
เขียนเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะ
D แล้วก็ A
แล้วน้องอลันก็เขียนตาม
D A
D ถูกนะ
ก็ไม่อยากเร่งมากนะคะเพราะว่ามือเขาก็ยังไม่แข็งแรงเท่า
D เสร็จแล้วก็ A A แล้วก็ Y
นี่มันไม่เกินพอแล้ว
ไหร่
พออ่ะก็เขียนให้มันพอก็มีบอกให้เผื่อที่
โอ้ว่า
แต่ก็ต้องชื่นชมน้องอลันนะคะ
อ่า
น้องอลัน
โอเค
มีทักษะภาษาอังกฤษที่ดีมาก
อะไร
สามารถฟังสื่อสารกับลูกค้าได้
ยาวพอไหม
ช่วยรับแขกที่โรงแรมได้ดีเลย
มีที่ตรงกลางด้วย ยาวพอยังพอหรือใหญ่สั้นๆกัน
แม่นั่งทำงานอยู่ดีๆ น้องอลันก็
มันต้องใส่จริงๆค่ะ
ทำสร้อยมาให้นะคะ แล้วก็ต้องใส่ด้วย
ก็สวยดีนะเนี่ยลูกทำให้สีชมพูด้วย เอาไปพันเอาไปใส่ข้างหลังไหมจะได้มองเห็น
พูดตรงๆว่า หลงน้องอลันมากเลยนะคะ เป็นเด็กที่ชอบ attach มากเลย
ลูกชายทำสร้อยให้
คือชอบมา นัวเนียกับแม่ตลอดเวลา
มาใส่ให้ด้วย ขอบคุณครับ
มาขอกอดขอหอมทั้งวันเลย แล้วก็ว่างเป็นไม่ได้จะต้องมีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ จะดื่มธรรมดาไม่ได้นะคะ โลกไม่จำต้องเอาหลอดมาต่อแล้วขึ้นไปนั่งดูบน